กลุ่มบริษัทในเครือสหพัฒน์ บริษัทไทยวาโก้ประเทศไทยจำกัด บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัด ร่วมกับคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.และภาคอุตสาหกรรมประกันภัยจำกัด จัดทำโครงการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จัดทำกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุ สงกรานต์สุขใจ ประกันภัย หนึ่งร้อย ด้วยระยะเวลาคุ้มครอง หนึ่ง ปี และรณรงค์ให้ประชาชนสามารถใช้ระบบประกันภัย เป็นเครื่องมือบริหารความเสี่ยง เพื่อให้ประชาชนมีหลักประกันความคุ้มครองให้กับตนเองและครอบครัว
คปภ.ได้ออกผลิตภัณฑ์ประกันภัยตัวนี้ขึ้นมานะครับด้วยนโยบายของกระทรวงการคลังว่าทำอย่างไรให้ประชาชนได้เข้าถึงระบบประกันภัยให้ง่าย แล้วก็ในอัตราเบี้ยประกันที่ถูกแต่ความคุ้มครองสูงๆนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของกรมธรรม์ประกันภัยรายย่อย เราเรียกว่ากรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุเทศกาลสงกรานต์สุขใจนะครับ เราเรียกเรียกย่อๆว่าประกันภัยร้อยก็ก็คือเบี้ยประกันร้อยบาทนะครับ แล้วก็คุ้มครองในกรณีสูญเสียชีวิตหรือทุพพลภาพก็ดีสูญเสียอวัยวะก็ดีถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยสำหรับพนักงานนะคะ แล้วก็พนักงานของเราเนี่ยก็เป็นพนักงานที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยอยู่เยอะมากนะคะ แล้วก็มีโครงการของคปภ.ตรงนี้ก็ถือว่าก็จะได้ช่วยคุ้มครองนะคะ พนักงานเนี่ยให้เดินทางกลับบ้านด้วยความสบายใจด้วยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็น โครงการที่แสดงถึงความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะช่วยลดอุบัติเหตุ
โครงการนี้ผมคิดว่าทางไลออนเนี่ยจะร่วมงานร่วมมือเต็มที่นะเพราะว่า ผมในฐานะที่เป็นผู้บริหารของที่นี่ก็จะพยายามเอาโปรเจกต์นี้ไป ให้กับพนักงานนะได้ได้เข้ามามีส่วนร่วมมากที่สุด แล้วก็ถือว่า เบี้ยประกันหนึ่งร้อยบาทเนี่ยกับค่าความคุ้มครองหนึ่งแสนนี่ผมว่าเป็น ต่อปีด้วยนะฮะถือว่าคุ้มมากนะฮะ
สำหรับประกันอุบัติเหตุสงกรานต์สุขใจประกันภัย หนึ่งร้อย คุ้มครอง หนึ่ง ปี หาซื้อได้แล้ววันนี้ ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนคปภ.หนึ่งหนึ่งแปดหก หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช